เพราะคุณคือคนพิเศษ เพียงจองบ้านกับโครงการเจ้าฟ้าการ์เด้นโฮม 3 เกาะแก้วเฟส 1 ในเดือนแห่งความรัก 14-28 กุมภาพันธ์นี้เท่านั้น รับทองคำหนัก 10 บาท
ก็ลูกค้าเราทุกรายนะฮะที่มาซื้อบ้านเจ้าฟ้า โครงการหนึ่ง เป็นบ้านที่ พร้อมอยู่นะฮะแล้วเสร็จพร้อมอยู่ครับก็เราจะให้ทองทุกราย10 บาทครับถือเป็นของขวัญวันวาเลนไทน์ของเรา
อย่าช้า อย่าลังเลใจ ซื้อบ้านแล้วได้ทองหนัก 10 บาท กับบ้านสร้างเสร็จพร้อมอยู่เฟส 1 เจ้าฟ้าการ์เด้นโฮม 3 เกาะแก้ว ด้วยราคา 2,990,000 บาท
ก็เชิญ ลูกค้าทุกรายนะครับแล้วก็ผู้ที่สนใจที่จะซื้อบ้านนะฮะ ในเดือนนี้เนี่ยตั้งแต่วันที่ 14 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์นะฮะโครงการเจ้าฟ้าการ์เด้นโฮม ขอมอบทองคำมูลค่า 10 บาท ให้กับผู้ซื้อโครงการเจ้าฟ้าการ์เด้นโฮมโครงการ 1โครงการ 3 เกาะแก้วเฟส 1 ทุกรายนะฮะเป็นบ้านที่บ้านเสร็จพร้อมอยู่ครับครับผม
เจ้าฟ้าการ์เด้นโฮม 3 เกาะแก้ว บ้านสวยคุณภาพสูงสัมผัสได้ บริหารงานโดยวินโปรพร็อพเพอร์ตี้ 076 239 456 และ 076 211 156